แรงบันดาลใจในการที่จะกดชัตเตอร์ในการที่จะเริ่มงานแต่ละที่ของที่นะอันดับแรกเลยอ่ะ,อะถ้าคำว่าง,งานก็คือมีผู้จ้างเราต้องรู้อย่างแรกเลยว่าผู้จ้างเขาต้องการอะไรแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันแต่ละเจ้าอาจจะแบบต้องการความหูอลังการภาพใหญ่ยักษ์บางเจ้าจะแบบต้องการแบบว่าเออภาพสวยๆที่เน้นแคบแคบอันดับแรกก็คือเราต้องเราต้องทราบว่าเขาอ่ะต้องการอะไรแล้วเราก็แปลเปลี่ยนตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจ ที่แบบเฮ้ยคิดก่อนมีงานเนี่ยจะไปสถานที่เร็วนิดนึงดูว่าอ,าอย่างนี้นะแล้วก็ศึกษาศึกษาข้อมูลของลูกค้าจากภาพเก่าของปีก่อนจากเว็บไซต์ที่เขาเอาลงจะหาข้อมูลก่อนนิดนึงมานทำงานบ้านนะครับนั่นแหละปีที่เขาลงก็คือแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจของเขาที่ก็แปลเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจของพี่แล้วก็เป็นภาพออกมา จุดเด่นของภาพพี่ในภาพแต่ละภาพผมไม่ทราบนะพวกท้านพูดตรงๆแต่มีคนเคยบอกเขาบอกว่าภาพของผมอะ่ะมันเหมือนมีวิญญาณมันเหมือนมีชีวิตเออผมก็คือผมเองไม่บอกตรงว่าเป็นคนที่คิดว่าตัวเองไม่เรียนถ่ายภาพมาไม่คิดว่าเป็นคนถ่ายภาพเก่งเลยแต่คิดว่าโชคดีที่เกิดมาในยุคข,ของดิจิตอลไม่ทันฟิล์มด้วยได้ใช้แต่ว,ว่าไม่ทนันได้แบบทํางานถ่ายไม่ดีแล้วก็ลบ แล้วก็ดูใหม่แต่เยน็นๆค่อยๆทำค่อยๆฝึกทาเพลงเพระอยากทําไม่ใช่ทำเพราะอยากดังถ้าไม่ชอบไม่ต้องสื่อถ่าจะสิ่อระอยากฟังถ้าฟัเงเราไม่เข้าใจเป็นเพราะคุณไม่ชอบจะดีเลวถูกผิดก,ก็คงไม่ใช่ก็ตอบคุณชอบร้องแนวทางในการถ่ายภาพของในอนาคตณว,วันนี้ก็ยังไม่เบื่อนะอยังที่แบบมีความสนุกกับซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆก็ยังซื้อไม่หมดซื้อไปเรื่อยๆอแนวทางในอนาคตก็คือคิดว่าพัฒนา พัฒนาไปเรื่อยดีกว่าคิดว่าพัฒนาไปเรื่อยยังยังยังไม่จบอะคิดว่ายังไม่จบมันไม่มันไม่จบสิ้นอะจะมีสาขาอีกหลายๆเยอะเพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยจะถนัดในการถ่ายภาพได้แค่ประเภทเดียวผมว่านะมีแลน s ์สเ e t มีฟล็อตเพจมีต่างๆนานาผมว่ามีแค่อย่างเดียวแต่ผมว่าผมพ้นพบที่ผมถนัดถ่ายแบบไลฟ์คอนเสิร์ตถ่ายแบบลัฒนะเนี้ยมากกว่าเรื่องเทคนิคแล้วมุมกล้องในแต่ละงานเนี่ยเอาบอกตรงว่าให้ความรู้สึกนะคือแบบว่าพอไปถึงปุ๊บเฮ้ มุมนี้มันน่าจะอาดนะถ้าคนยืนเยอะๆสินปินนั่งอยู่ตรงนี้อย่างอย่างเช่นน้องโตอย่างเงี้ยนั่งอยู่แล้วแบบเราไปแอดแบบแบบอยู่ใต้ใต้เวทีที่เสยขึ้นมาพี่ต้องคิดไว้ก่อนนะีไม่ออกไหมฮะว่าว่าว่าเอออา,อาจจะได้แบบนี้แต่ก็มีปัจจัยหลายอย่างเรื่องแต่งที่มันตกกระทบอะไรด้วยอย่างเงี้ย จะพูดถึงกระบวนการทํางานของทีใ่ในแต่ละงานที่รับมอบหมายก็คือหนึ่งสำคัญเลยต้องรู้ว่าลูกค้าเป็นลูกค้าที่ชอบภาพประเภทไหนชอบแนวไหนแล้วก็ดูผลงานงเก่าๆในที่เก่ามาว่าภาพเก่าที่คนก่อนถ่ายหรือเราถ่ายปีก่อนอเขาเลือกใช้ภาพแบบ้างที่เขาชอบแล้วก็เอาภาพลักษณะน,นั้นมาถ่ายในปีนี้ในครั้งนี้แล้วก็ไปดูสถานที่ว่า เดยมากแล้ว organizer เขาจะจัดงานอวางโครงสร้างสถานที่แตกต่างกันไปเราก็ไปดูว่าเวทีแบบนี้นะช่วงสำคัญเราควรอยู่ตรงกลางนี้นะช่วงคนมาเยอะๆเราก็จะต้องไปอยู่ข้างๆเฉียงๆนะที่ต้องวางแผนนิดนึงนะครับว่าสถานที่แนวไฟอะไรเป็นยังไงนะครับแล้วก็คิดเสมอว่าในหนึ่งงานต้องมีภาพหรือสองสัมภาพที่เป็นภาที่เด็ดๆนะ เนเด็ดที่แบบว่าโอ้โหลูกค้าเห็นแล้วแบบว้าวเลยแบบอ้อบแลก็ปัญญาที่จะเอามาแบ่งปันไม่ใช่เป็นของพ่อค้าที่เอาราคามาแข่งกันมันจะทำให้เพลงด้อยค่าลงไปยูทิ้งินเป็นน้องและทองจะเป็นของใครในยูที่ซื้อต่างกันดูให้ฟังเพลงไทยที่มันประเสริฐทำไมเราเกิดมาไปก่อนเวลามากขนาดไหนอ่าวันจริงผมจะไปก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็พอครับเพราะว่าเพราะว่าโดยมากลูกค้านะัเผื่อเวลาอยู่แล้วอย่างที่อย่างที่บอกแล้วว่าไปดูสถานที่ว่า เราควรจะวางกล้องตรงไหนต้องมีจองพื้นที่ไหมแล้วก็บุมต่างเนี่ยเดินอ้อมหลังเวทีได้ทางลัดอยู่ตรงไหนหือในกรณีที่กรณีที่คนเยอะต้องการย้ายจากซ้ายมาขวาเงี้ยเราก็ต้องแบบเออวางแผนนิดนึงครับแล้วก็ต่หลายงานมันจะมีการซ้อมคิวถ้าเราไปก่อนเนี่ยราจะเห็นและได้เปรียบว่าผูออ้ปริหาย,ยืนตรงนี้แต่งไฟเป็นแบบไหน แย่งไฟไม่ดีผมก็จะขอให้ทางฝ่ายแสงเาช่วยแก้ให้นิดหน่อยว่าเออยี่นะช่วงถ่ายภาพรวมขอประมาณนี้นะอะไรแบบนนะี้ก็จะได้ก็จะเป็นผลดีกับทั้งฝ่ายทั้งตัวผมเองก็ทั้งลูกค้า ทำเพลงเพราะอยากทำไม่ใช่ทำเพราะอยากดังถ้าไม่ชอบไม่ต้องเสียทายจะเสียเพราะอยากฟังถ้าฟัง,งเราไม่เข้าใจเป็นเพราะคุณเธอไม่ชอบจะดีเลวถูกผิดก็คงไม่ใช่ก็ตอบคุณจะชอบร้องก,ก็คุณก็ร้องกันไปแต่ทำไมต้องลืมแจส๊สมองของ้าก็ไม่ไทําไมเรื่องอุปรกรณ์ในการซื้อในการใช้ของผมนี่แล้วแต่ง,งานเลยนะถ้าเป็นงานที่เดินได้เราก็จะใช้เลนส์ฟิกเลนส์ฟิกหลายๆหลายๆหลายๆตัวหน่อยเลนส์ฟิกใสๆ f เอหนึ่งจุดสี่อะไรอย่างเงี้ยฮะภาพที่ได้มันก็จะแบบเออ ใส่สวย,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 ยแต่ว่าข้อเสียก็คือเราต้องเดินหน้าเดินหลังต้องดูสถานที่ว่างานนี้ต้องการความเร็วไหมเดินยากเดินย่าเดินง่ายเพียงใดในทางตรงข้ามทั้งงานอีกงานหนึ่งเป็นงานที่แบบคนเยอะๆผมว่าจะใช้ที่เลนที่เป็นเลนซูมแล้วก็อา่อาอัถาประโยชน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ <S <S ความยากของงานถ่ายภาพคืออะไรถ้าเกิดสําหรับพี่นะ ถ้าเป็นคำว่างานก็คือมีผู้จ้างยากก็คือให้ถูกใจให้ถูกใจลูกค้าให้ถูกใจลูกค้าหลักที่เขาต้องการภาพนั้นๆประเภทแบบงานแพ็กจอดสินค้างานใส่เสื่อผ้าอันนี้พี่ว่าค่อนข้างจะยากงานการงานพวกปินแอดระดับสูงงานรีทาชใหญ่ๆเนี้ยค่อนข้างจะยากเอาบอกตรงว่างานนี้ได้มางานหนึ่งพี่จะคิดหนักเลยว่ารับหรือไม่รับ พราะหนึ่งใช้เวลาแล้วก็มีแบบตรงนี้แก้อาถายใหม่ปุ๊บปอะไรเงี้ยทั้งทายาทในส่วนงานนี่ครับคนที่เลื่อนถ่ายภาพเลื่อนแบบตรงไหนพัฒนาตนัวเองยังไงมีคําถาม,ถามอย่างนี้ผมเยอะมากเลยนะที่ตูใช้กล้องอะไรดียี่ห้อไหนดีผมว่าผมเองอะใช้ยี่ห้อนี้อยู่เสร็จปุ๊บน้องก็บอกว่ายี่ห้อนี้ดีไหมบอกว่าน้องจะใช้ยี่ห้อจะใช้กล้องยี่ห้ออะไรใช้ไปเถอะมันไม่ได้อยู่ที่กล้องอยู่ที่เรา แค่คิดจะถ่ายภาพอ่ะก็เยี่ยมแล้วแล้วส่วนการพัฒนาเนี่ยอย่างที่บอกว่าดูของคนอื่นดูของฝรั่งดูของคนไทยเป็นแนวทางได้แต่ไม่ต้องถ่ายตามเขาดูเพื่อที่จะแบบว่าออลองคิดดิตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าถ่ายอย่างนี้นะ่าใช้แสงว่ามาณไหนแต่มุม,มไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาออกไหมแล้วก็ดูผลง,งานตัวเองให้เยอะๆฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตประจำวันของผมเป็นยังไงอเอาเป็นว่าในวันที่ผมไม่มีงานแล้วกันมันเบรกอะก็เริ่มจากการตื่นมาทางหน้าแปลงฟลนปกติเสร็จแล้วปุ๊บที่นี่แหละครับสวนลุมผมก็จะมาขี่จักรยานออกกําลังกายก็ประมาณ10บโมงครึ่งสิโมงที่นี่พราที่นี่เขาให้ปั่นได้ตั้งแต่10บโมงจนถึงบ่าย ใบสามเพราะนั้นก็มีเวลาปั่นอยู่ประมาณนี้ผมก็จะปั่นประมาณสักชั่วโมงเศษๆให้ได้ประมาณสัก30โลปั่นไปเรื่อยๆชั่วโมงครึ่งปั่นไปเรื่อยๆปั่นไม่เร็วปั่นที่นี่ค่อนข้างจะปลอดภัยที่ผมเลือกจะปั่นจักรยานเพราะว่างานช่างภาพเนี่ยเป็นงานที่ถือถืออุปกรณ์หนักผมว่าหนักนะใต้ขวานี่หนักมากถ้าเราไม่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 ฟิตแล้วก็ดูแลตัวเองนิดนึงอะ มันก็จะเหนื่อยเร็วเพราะบางงานอย่างคอนเสิร์ตพวกมหากรรมคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยบางทีมีถึง8ชั่วโมง12ชั่วโมงก็เคยมีถ้าเกิดเราไม่ไม่ฟิตพร้อมอร่างกายแบบนี้แล้วมันก็ทําให้การทํางานน่ะมันล้าผมคุยกับรุ่นน้องที่เขาชอบผลงานผมผมจะบอกเขาเสมอว่าผลงานของคนอื่นดูให้น้อยๆดูผลงานตัวเองให้เยอะๆมันจะเกิดความเกิดการพัฒนา การต่อยอดว่าเยรุ่มหลงในงานตัวเองเอนี่เป็นไม่ค่อยหนีนะรุ่มหลงในงานตัวเองแล้วก็จะแบบว่าผมสวยอะ่ะชอบอะ่ะพอใจอะ่ะตรงนี้จะทําให้เรารู้สึกเราาเรารู้ว่าทิศทางของเราอะ่ะสไตล์การถ่ายภาพแบบเป็นอย่างไรไม่เฉยเฉยไปตามผลงานคนอื่น <Yeah. S 1> เมื่อเราดูอื่นมากๆอะ่ะทิศทางของเราอะ่ะมันจะเฉยออกเมื่อมันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วอะ่ะทางที่จะเดินของเราอะ่ะมันก็จะแบบ ไม่ใช่ทางของเราเนี่ยออกไป<ะ>จากความชอบนะครับและการค้นหาชีวิตของเรานะครับซึ่งอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะฮะเราอาจจะไม่จําเป็นนะครับจะต้องเป็นในสิ่งที่เราแค่เรียนมานะครับการค้นหาตัวเองการค้นหางานอดิเรกหรือท้ายที่สุดนะครับการค้นหาสิ่งที่เรารักนะครับบางครั้งอาจจะกลายเป็นอาชีพซึ่งกลายเป็นว่า เพิ่มแพชชั่นนะครับเพิ่มสิ่งที่อยู่ข้างในกลายเป็นแรงผลักดันนะครับซึ่งทําให้เกิดการมีความสุขในการทํางานนะครับและเมื่อนั้นนะฮะงานอาจจะไม่เป็นงานอีกต่อไปเราได้เห็นชีวิตมากมายนะครับความสนุกสนานนะครับที่เกิดจากการสไพายกล้องนะครับยิ้วกล้องตัวหนึง่งเกิดจากการไปถ่ายรูปคอนเสิร์ตแล้วก็ไปไปมานะครับกลายเป็นโปรเฟชชั่นอลนะครับในการที่ถ่ายงานได้ดีที่สุดนะครับในแง่ของคอนเสิร์ตอีเวนต์ นี่แหละครับเดิมมาสเตอร์ของเราคุณตูมหัสนัยริ้วเฉลิมวงนะครับกับผลงานที่ดีที่สุดที่เขารักในอาชีพของเขานะครับและสัปดาห์หน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเดิมมาสเตอร์อีกท่านหนึ่งครับเราอาจจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าการมีอาชีพที่หลากหลายการสอนหนังสือการเป็นดีไซเนอร์หรือท้ายที่สุดนะครับภาพลักษณ์ของอาจารย์ที่ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นอาจจะต้องเปลี่ยนไปอาทิตย์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอาจารย์ดนุผู้มาลี ติดตามชม The Masterpiece ในติดหน้าได้ครับเธอที่เขียนขางฉันจับมือละไปกับฉันนะจับมือละไปด้วยกันนะ